สิบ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 และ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  คุณแป๊กกี้และ
เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยเรา รานคนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่าน นั่นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา ถ้าดงเจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุนสยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ
ยกคะแนนเลยครับ สิบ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 และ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  คุณแป๊กกี้และ มีเท่าไหร่ให้หมดเลย
เป๊กให้หมดเลยค่ะ เป๊กอยากเอาของทุกคนให้คุณนุ้ยไปหมดเลยค่ะ
คุณแป๊กกี้ กับความลงตัว หกสิบ คะแนนนี้ ท่านแรกเลยครับ พี่เอกครับ
ก่อนอื่นนะครับ เพลงนี้สำเร็จไม่ได้ ถ้าคนออกแบบดนตรี ให้มีจังหวะในการร้องในการเล่นคำพี่เอกขออนุญาตกราบพี่หนึ่งครับ ขอบคุณพี่หนึ่งมากๆ แล้วก็คนที่สอง ที่ทำให้ภาพลักษณ์ของสาวนุ้ยวันนี้สวยมากที่สุด ขอบคุณครูโจ้ครับ เนื่องจากว่าเพลงเพลงนี้ถ้าเป็น original เนี่ยในการร้องจังหวะ แทบจะไม่มีช่วงจังหวะให้เราได้เล่นคำแต่อาจารย์หนึ่งมาปรับคำระหว่าง
ครับ
หลังจากที่ท่อนฮุกมาท่อนสี่อาจารย์ก็ทิ้งจังหวะเอาไว้ให้ เพื่อให้สาวนุ้ย ได้ผ่อนคลายแล้วเติมพลังกลับมาขยี้ใหม่ เราเคยเห็นสาวนุ้ยแกร่งและกร้าว บนเวทีในในโจทย์หลายๆเพลง ซึ่ง ป๋าก็ตำหนิไปตลอดระยะเวลาว่าสาวนุ้ยเหมือนคนเก็บแชร์ไม่ได้ แต่วันนี้ภาพทุกอย่างที่เราเคยตำหนิไป เหมือนกับผู้หญิงคนนั้น ได้อันตรธานหายไปแต่เป็นสาวนุ้ยคนใหม่ที่สวยสดงดงามเหลือเกินลูก
ครับ
วันนี้เชื่อเหลือเกินว่าใครได้ฟังเพลงนี้แล้วทุกคนยอมรับว่าเราอยากเกิดเป็นคนไทยจริงๆสาวนุ้ยทำได้ขนาดนั้น
ครับ ขอบคุณครับพี่เอกครับ ผมอยากให้มีการหยิบกลับมาร้อง กลับมาทำใหม่กันบ่อยๆ เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้ว่าเรามีสิ่งดีๆแค่ไหนในวงการลูกทุ่งของเราในประเทศไทยของเรานะครับ มันมีความภูมิใจจริงๆ นะครับ ที่เราเกิดเป็นคนไทย แล้วเพลงลูกทุ่งที่เป็นของคนไทย มันบ่งบอกเอกลักษณ์ความเป็นไทย นะครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.